จาก Mood and Tone ของภาพนะครับ Contrast ที่โดดเด่น ความมี vignette หน่อยๆเนี่ย พร้อมกับลายน้ำ เห็นแล้วก็รู้เลยนะครับว่าเป็นภาพที่ได้มาจาก Xiaomi 14 Ultra ที่มีการร่วมมือพัฒนากล้องและซอฟต์แวร์การประมวลผลภาพกับทาง Leica ครับ แต่ละคนที่เป็นเจ้าของ Xiaomi ก็ชื่นชอบโทนภาพแบบนี้กันนะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่า เฮ้ย ทำไมมือถือค่ายอื่นสามารถถ่ายภาพในสไตล์ Leica ได้ เพราะว่าล่าสุดครับทาง Leica AG ได้ออกตัวกล้อง Leica Lux ให้กับ iPhone ใช้งานครับ และแบบนี้เนี่ย ใคร Leica ตัวจริง สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัดและพวกเราทีม droidsans นะครับ นี่เลยนะครับกำลังเป็นที่พูดคุยถกเถียงกันมากครับ เกี่ยวกับการที่อยู่ดีๆนะครับ กล้อง iPhone ก็มีซอฟต์แวร์ Leica Lux ให้สามารถถ่ายภาพนะครับ มีทั้งแบบรูปแบบเลนส์ให้เลือกใช้หลายแบบ พวกกลุ่มภาพจากตัวเลนส์ Summilux ครับ มีระยะให้ มีฟิลเตอร์ให้เลือกหลายสี ซึ่งให้แฟน Xiaomi หลายคนก็ แอบกัดฟันอยู่เหมือนกัน เพราะโอ้โหเนี่ย Xiaomi 14 Ultra นะมันควรจะแบบได้ความพิเศษกับการร่วมมือกับทาง Leica ใช่ไหมแบบเป็น Exclusive กับทาง Xiaomi เท่านั้น แต่พอมีซอฟต์แวร์กล้องมาให้ iPhone แบบนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าคงต้องมีกำหมัดกันบ้างแหละใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวของซอฟต์แวร์ เฮ้ยตอนนี้เป็น iPhone ต่อไปเป็น Android หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตครับ แต่เดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่านะครับผมว่าทางฝั่งของ Apple เนี่ยพอมีตัวกล้องซอฟต์แวร์ Leica Lux ที่พัฒนาโดยทาง Leica AG เลยนะครับ ถ้าเกิดเราลองมาเทียบกล้องของนี่เลย Xiaomi 14 Ultra ที่ไม่ได้ออกมาเป็นแค่ซอฟต์แวร์ ทั้งตัวกล้องชุดเลนส์นะครับ การร่วมพัฒนาเรื่องของการประมวลผลภาพเนี่ย มันตั้งแต่ตัวฮาร์ดแวร์ ตัวชิปเซ็ต แล้วก็ซอฟต์แวร์ งานนี้ถ่ายออกมาแล้วใครสวยกว่ามีความเป็น Leica มากกว่ากัน สำหรับภาพกลุ่มแรกที่จะให้ดูกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นภาพในลักษณะของ landscape ครับ อันนี้เขาจะเลือกโทนสีของ Leica นะครับแบบเดียวกัน เพื่อจะลองเช็คดูว่าเฮ้ยถ่ายออกมาแล้วเนี่ยลักษณะสี contrast dynamic ระหว่างตัวของ 14 Ultra นะครับ Leica แปะมาบนเลนส์เลยเนี่ยกับตัว iPhone ที่มีแค่แอปพลิเคชันมันแตกต่างกันหรือเปล่า สำหรับภาพใน Landscape นะครับผมจากที่ลองดูเรื่องของการจัดการตัวฟิลเตอร์โทนสีและการปรับโทนของภาพเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับผม แล้วก็แฟน Xiaomi ตอนนี้คงมีอาการแบบจิกหมงจิกหมอนกันแหละเฮ้ยทำไมมันคล้ายกันขนาดนี้วะ แต่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมกับภาพในเซตที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบใช้งานแล้วก็ชอบเรื่องของแสงและเงาที่เป็น signature ของ Leica นะครับกับภาพเซต monochrome ครับ เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับผมว่าการถ่ายภาพในสไตล์แบบ Monochrome Black and White เนี่ย Xiaomi 14 Ultra ครับภาพดูมีเนื้อหามีเรื่องราวมี dynamic ของแสงและเงาที่มากกว่าคือฝั่ง iPhone เนี่ยเหมือนกับ apply filter ขาวดำเข้าไปอะ เรื่องของความเข้มความจัดของแสงหรือว่าส่วนที่แบบเป็นเงาความลึกของมันเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับถ้าเกิดลองมาเทียบกับตัวของ Xiaomi 14 Ultra ตรงๆ คราวนี้มาต่อที่ภาพในสไตล์ Portrait บ้าง จบไหมครับชัดเจนไหมครับ อันเนี้ยเป็นอะไรที่ Xiaomi 14 Ultra คือแสดงให้เห็นศักยภาพของตัวกล้องนะครับที่พัฒนากับ Leica เลย ทั้งมิติ การเกลี่ย ลักษณะของแสงยิ่งโดยเฉพาะนะครับตอนถ่าย Portrait แล้วแบบนะเป็นสไตล์แบบ monochrome ใช่ไหมอันนี้คือแบบแสงที่ตกมาสีผิวใบหน้า dynamic ความลึกโอ้โห มันดีกว่าแบบเห็นได้ชัดนะครับ จากที่เห็นนะครับภาพที่เราถ่ายมาคือจะเป็นระยะใกล้ๆกันนะครับผมพร้อมกับเลือกใช้ฟิลเตอร์แบบเดียวกันเพื่อจะได้ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเลือกใช้โทนสีแบบเดียวกันแล้วเนี่ยภาพมันสูสีกันไหมหรือความแตกต่างกันตรงไหนนะครับซึ่งเอาจริงแล้วตัวของ Xiaomi 14 Ultra เนี่ยมันก็จะมีระยะของเลนส์ที่ เยอะกว่าเลือกได้หลายระดับมากกว่าแล้วก็ตัวของ Preset เองในตัวกล้องที่เป็น Portrait Mode พร้อมกับชุดเลนส์ Leica เนี่ยก็มีให้เลือกถึง4ระยะนะครับ แล้วก็ตัวของซอฟต์แวร์หลักหรือว่าการตั้งค่าตัวกล้องนะครับฝั่งของ Xiaomi 14 Ultra เนี่ยมันจะมีโหมด Leica Authentic อยู่ ซึ่งเป็นโหมดที่เรียกว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนของ Leica จะชื่นชอบโทนสีในโหมดนี้กันเพราะว่าเป็นโทนสีที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับสีไม่ได้จัดจ้านเกินไปมีความ vignette หน่อยๆอยู่ครับซึ่งไอ้โหมดที่แบบเป็นการตั้งค่ากล้องหลักตัวนี้เนี่ยฝั่งตัว iPhone กับแอป Leica Lux ไม่มีให้ใช้งานส่วนการเลือกตัวฟิลเตอร์โทนสีนะครับอันเนี้ยหลักๆจะมีคล้ายกันเกือบทั้งหมดนะครับแต่จะมีอยู่บางฟิลเตอร์ที่ฝั่งตัว Leica Lux บน iPhone มีให้อย่างเช่น Contemporary นะครับแต่ว่าตัวของ Xiaomi 14 Ultra เนี่ยไม่ได้มีแล้วก็ตัวแอป Leica Lux บน iPhone เนี่ยครับตอนนี้ยังเจอปัญหาอยู่เหมือนกันระหว่างการใช้งาน <laughs> แม้จะยอมแบบจ่ายตังค์ Subscribe แล้วก็ตามนะครับก็คือจะเจอว่าบางที ใช้งานอยู่ค้าง ถ่ายรูปค้าง ดูแกลเลอรี่แล้วก็ค้างครับแต่ต้องบอกว่าโอเคเพิ่งออกมาแหละอาจจะต้องรอมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับให้แอปมันประมวลผลได้ดีขึ้นกว่านี้และจากที่ดูรูปถ่ายที่เราลองเปรียบเทียบมาทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้เอาจริงก็ต้องบอกว่าคงไม่ได้มาขิงว่าเฮ้ยนี่กล้อง Xiaomi Leica มันเทพกว่านะเพราะเอาจริงแล้วจากที่ดูเรื่องของพวกโทนสีนะครับ ฝั่งของตัว iPhone เนี่ยแม้ว่าจะเป็น Leica Lux อยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ลักษณะภาพ มันยังมีความเป็น iPhone อยู่เลยทำให้เหมือนกับว่าไอ้ตัวของ Leica Lux เนี่ยมันเป็นแค่การ apply ในส่วนของตัวฟิลเตอร์สีมาประมวลผลหลังจากถ่ายภาพไปแล้วเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวของซอฟต์แวร์กล้องตอนที่เราถ่ายพวกภาพสไตล์ Portrait อะก็เหมือนกันเลย ก็คือบน iPhone เรามักเจอว่าเฮ้ยตอนที่ยกขึ้นมาเล็งเนี่ยบางทีขอบบางส่วนมันแอบเบลอๆหายไปแล้วนะครับ แต่พอกดชัตเตอร์ประมวลผลเสร็จก็กลับมาชัดเหมือนกันนะ แบบแยกหน้าหลังได้โอเคนะครับ อันเนี้ยตัว Leica Lux ก็เป็นแบบเดียวกัน ก็เลยจะเห็นว่าตัวมวลผลหลักของตัวชุดกล้องเนี่ยมันก็มาจาก iPhone นั่นแหละ ซึ่งต่างจากฝั่งของตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับ เพราะว่าเขาร่วมกันทำงานกับทาง Leica ตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือตั้งแต่ตัวซอฟต์แวร์กล้องนะครับ ชุดเลนส์ฮาร์ดแวร์ประมวลผลทำให้โทนภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็เลยเฮ้ยมีความใกล้เคียงกับกล้องของ Leica มากๆ ทั้งเรื่องของ Dynamic ครับ ลักษณะของ bokeh นะครับที่ระยะการเบลอเนี่ยก็เรียกว่าตัวประมวลผลออกมาได้ถือว่าใกล้เคียงกับเลนส์จริงพอสมควรเลย ซึ่งนี้นะครับใครเห็นภาพเห็นการเปรียบเทียบแล้วเฮ้ยชอบภาพในโทนไหนชอบของใครมากกว่ากันนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยนะครับกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกด้วยว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่ และถ้าเกิดเห็นภาพชุดนี้แล้วอยากได้ภาพในโทน Leica เนี่ยจะจัดเครื่องไหนไปใช้งานกันนะครับ วันนี้ผมพัดและทีมดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ